ทวนได้ไหม
ทำไมทวน
ได้ค่ะ
ทำไมครับ
ไม่เขาบอกเลยว่าได้
หอมมากเลยอ่ะ
ทวนก็ได้เหรอ
อ๋อจะใส่น้ำลงไปด้วย
ใส่น้ำลงไปข้างบนเพื่อให้น้ำกับกาแฟมันลงไปเจอกัน
ครับ ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่เทคนิคแบบนี้ครับ
นี่อ๋อ
เอสเปรสโซ่มือ นะครับ โอ้โหหอมมากหอมจริงพี่เอชอบ
เชิญไหมคะ
อุ้ยให้คุณนนท์
ต้องบอกว่ามีความหอมแล้วก็มีรสชาติเฉพาะตัวพอสมควรเลยนะ
พี่เอกไหมคะ
คำจำกัดความที่ว่า คั่วบดชง
สวัสดีครับ
นี่คือโฉมหน้าของปรัศนีรอบเอ็นเกมของคุณกันและคุณนนท์ครับตัวช่วยทั้ง5ตัวช่วยของคุณกลับมาแล้วเพลงคนดัง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนในการตอบครั้งเดียวที่คุณเลือกครับ
ใช้เหตุการณ์ครับ
เลือกใช้ตัวช่วยเหตุการณ์เอาละเรามาดูเหตุการณ์นี้กันครับว่าเกี่ยวข้องกับปรัศนีอย่างไร ก่อตั้งการไฟฟ้านครหลวงในปีที่ปรัศนีท่านนี้อายุ4 ขวบครับ คุณกันคุณนนท์ ตอบครั้งเดียวที่คุณเลือกจะตอบว่าปรัศนีรอบเอ็นเกมอายุ
66 ปีครับ
66 ปี เอาละตอบมาแล้วว่า66 ปีมาลุ้นกันครับ 48,000 บาทจะได้กลับบ้านหรือไม่ปรัศนีรอบเอ็นเกมคุณอายุ66 ปีใช่หรือไม่ครับ
ชอบบรรยากาศนี้เลยไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มารู้จักปรัศนีรอบเอ็นเกมดีกว่าขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
เพลินพิศเดือนเมฆค่ะอายุ67ค่ะ
67 ปีครับ นะเพลินพิศชื่อเล่นชื่อ
พิมพ์ค่ะ
คั่วบดชง
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องอะไรกับคุณพินนะครับ
เป็น บาริสต้าค่ะเป็นคนชงกาแฟค่ะเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
ฮะ เป็นเจ้าของร้านกาแฟชื่อร้าน
มาเธอร์โรสเตอร์ค่ะ
Mother Roaster จุดเด่นของร้าน Mother Roaster คือ
ทั้งร้านเป็นระบบ manual หมดค่ะใช้มืออย่างเดียวไม่มีเครื่องที่เป็น machine ค่ะ
ไม่มีแบบกดปุ่มเดียวแล้วออกมาเลย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเป็น manual หมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ขายอะไรบ้างยังไงกาแฟมีอะไรบ้าง
มีแต่กาแฟอย่างเดียวค่ะกาแฟเราทำเป็นกาแฟพวกกาแฟ drip ไซฟอนแล้วก็เป็นเครื่องชงเอสเปรสโซ่แบบใช้มือกด
อ๋อก็คือ
เป็น manual
ทุกอย่างเป็น manual หมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ปีกว่าค่ะ
ปีกว่าสาขาแรกอยู่ที่
ร้านแรกอยู่ที่ตลาดน้อยค่ะ แล้วก็มีร้านที่สองอยู่ตรงประตูผีแต่ว่าร้านที่สองเนี่ยจะเป็นคนที่ action ในร้านทั้งหมดเป็นผู้สูงวัย60ขึ้นทั้งนั้นทั้งร้าน
เดี๋ยวนะครับเราเปิดร้านตรงสาขาที่ประตูผีเข้าไป Mother Roaster เราจะเห็นว่าคนในร้านนี้ทั้งหมดเป็นผู้สูงอายุ
ผู้สูงวัยใช่ค่ะ
ร้านน่ารักจัง
ตัวน่ารัก
ดูสมัยก่อน
อ๋ออันนี้ที่เป็นแมนนวลอันนี้คือ
ใช่ค่ะเป็นเครื่องกดเอสเปรสโซ่ อันนี้เป็นดริป
เอาล่ะตอนนี้นะครับยกอุปกรณ์จากร้านมาแล้วนะครับ Master Roaster นะครับงั้นขออนุญาตพี่พินช่วยแบบ ชงกาแฟแต่ละแบบให้เราดูหน่อยได้ไหมฮะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้จะเริ่มต้นจากดริปก่อนนะคะ
ครับผม
วันนี้เราเลือกใช้เม็ดไทยแม่ตอหลวงมูนสโตนค่ะเป็นเม็ดที่คนไทย ทำแล้วดังไป ทั่ว
อ๋อนี่ต้องแบบมีตวงก่อนด้วยให้มันพอดี
ทุกอย่าง แล้วก็
ใส่ยังไงฮะ
เครื่องบด
ก็บดมือเหมือนกันอีก
บดมือค่ะทุกอย่างใช้มือทำหมด
ปุ๊บ
แล้วก็หมุน
หมุนจนกว่าอะไรฮะ
หมุนมันจนกว่าจะฟรีค่ะ
อ๋อจนกว่าจะฟรีถ้าฟรีก็แปลว่าแบบมันละเอียดแล้ว
ใช่ค่ะ
นนท์อยากทำได้ไหมคะ
เชิญครับ
กลายเป็นคนไม่มี
ทำไมแจ็คไม่ให้ทำทำไมนนท์ให้ทำครับ
อันนี้ในขณะที่กำลังบดอยู่นี่คือต้องเตรียมอะไรฮะ
ล้างกระดาษกรองค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นการล้างเฉยๆฟรีแล้วใช่ไหมฮะ
ฟรีไหม
อย่างนี้ถือว่าฟรีครับ
หมอ
อย่างนี้ฟรีแล้วค่ะ
ฟรีแล้วนะฮะอ๋อคือหมุนได้เองเลย
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ถือว่าใช้ได้แล้วแล้วไงต่อ
ถ้า
อ๋อแล้วก็เทลงไปในส่วนที่บดออกมาแล้ว
จริงเหรอทวนไม่ได้เหรอ
ทวนได้ไหม
ทำไมทวน
ได้ค่ะ
ทำไมครับไม่เขาบอกเลยว่าได้
หอมมากเลยอ่ะ
ทวนก็ได้เหรอ
โอ้โหตรงนี้นี่ได้กลิ่นกาแฟเลยนะขนาดใส่มาสนะ
เนาะ
ใหม่ๆมันจะแบบ หอมมากครับ
นี่ก็คือเรียกว่ากาแฟแบบดริป
ใช่ค่ะ
นะครับดริปตัวนี้พร้อมทานได้แล้วใช่ไหม
ตัวนี้พร้อม
พร้อมดื่มเลยนะครับอ่ะแล้ววิธีดื่มก็คือเอาออกมาแล้วก็ รินใส่ก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้ยคนที่
การทำเช่นนี้เพื่อทำให้ น้ำ อากาศมันเข้าไป อยู่กับกาแฟมันจะดึงรสชาติความหวานออกมาให้
เคยเห็นแต่ชาชักอันนี้กาแฟชักเหรอคะแม่
ชักแค่นี้แหละค่ะไม่ชักเยอะ
เหมือนเติมพูดง่ายๆเหมือนเติมออกซิเจนเข้าไป ใช่ไหมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
คุณกันก็ happy ค่ะ
ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหหอมมากหอมจริงพี่เอชอบ
เชิญไหมคะ
อุ้ยให้คุณนนท์ ไม่เป็นไรนนท์ก่อนเลยก็ได้เดี๋ยว
ต้องบอกว่ามีความหอมแล้วก็มีรสชาติเฉพาะตัวพอสมควรเลยนะ
พี่เอกไหมคะ
เป็นไงครับร้อน
หมอ ไม่ให้กำลังใจแม่เลยอ่ะ
สิ่งที่เขาทำมาคุณ
ดูที่คุณการ
ชอบเอามาเล่นมุก
นี่ไม่ใช่ของผม
คุณกันได้
เอาล่ะนี่คือวิธีดริปไปแล้วมาต่ออีกหนึ่งวิธีเลยครับ
อันนี้จะเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ซึ่งวันนี้เราจะทำเมนูที่เขาเรียกว่าน้ำส้มจี๊ดที่ร้านใช้คำว่า dark calamansi
โอ้โห
calamansi ก็คือส้มจี๊ดค่ะ
น้ำส้มจี๊ดเหรอฮะ
ค่ะส้มจี๊ดเราใช้เอสเปรสโซ่กดเอสเปรสโซ่ใส่ลงไปในน้ำส้มจี๊ด
อ๋อ
อันนี้ก็คือการบด
เหมือนกันแต่เป็นเครื่องบดสำหรับไอตัวเอสเปรสโซ่มือตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็คือบดจนหมดแล้ว
อันนี้บดจนหมดแล้วเพราะมันฟรีแล้วค่ะเราก็เอากาแฟมาใส่ลงไปในก้านชง
อ๋อที่แบบเราไปตามร้านเขาก็จะใส่อย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะดูที่อัดซะก่อน
นี่
มันบ่งบอกอายุคนทำ
คลาสสิกนี่เราก็เคยเห็นจริงๆต้องบอกว่าถ้าเราเห็นเป็นเครื่องๆก็จะมี
ก้านชงเหมือนกันใช่ค่ะ
แต่อันนี้อ๋อจะใส่น้ำลงไปด้วย
ใส่น้ำลงไปข้างบนเพื่อให้น้ำกับกาแฟมันลงไปเจอกัน
ครับแล้วให้มันโอ้โหนี่พอดีเลยปิ่มๆเลย
แก้วลอง
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ยกมันขึ้น
จริงๆมันดูน่าสนุกเนาะ
ยกขึ้นแล้วไงต่อทีนี้ต้อง
มันก็สนุกอะค่ะถ้าไม่ได้ทำขาย
ถ้าทำแบบกินเองชิวๆที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะเราก็จะกดออกมาประมาณ40 กรัมเพื่อใส่กับน้ำส้มจี๊ดค่ะ
จะให้น้ำไหลผ่าน
อ๋อนี่คือต้องเอาแบบพอดีด้วยนะ40 กรัมด้วย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่เทคนิคแบบนี้ครับ
นี่อ๋อ
เอสเปรสโซ่มือนะครับ
โอ้ย
อ๋อนี่เราต้องดูปริมาณด้วยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือหลักการเดียวกันกับเครื่องแต่ว่าใช้มือถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เสียดาย
แล้วกาแฟที่ได้ต้องทำไงต่อ
ก็เอามาใส่กับน้ำผลไม้
ฮะนี่มาใส่กับน้ำผลไม้เลย
ใช่ค่ะ
น้ำส้มจี๊ดอ่ะ
เป็นคาราเมลซี่สดชื่นหน่อยใส่ประมาณ70 กรัม
อ๋อ
ตวงทุกอย่างเลยตอนนี้เนาะ
เอาล่ะเอาล่ะส้มจี๊ดไปเป็นแบบฐานแล้วตอนนี้เติมกาแฟลงไปเลย
ค่ะ
ตาดี
อันนี้จริงๆเวลากินต้องชงคนกันไหม
ต้องคนมันค่ะ
ต้องคนกันเลยใครถนัด
พี่เอเลยครับพี่เอเลยครับ
นี่เรียกเป็นกาแฟกับน้ำส้มจี๊ดนะ
อุ้ยเป็นไงพี่
มันเข้ากันว่ะเนอะต้องบอกตัวนะ
มันคือ
พี่เอบอกเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มมากเลยอ่ะตอนนี้
ต้องกินกับน้ำส้มกับยูสุพวกนี้อร่อยมาก
ตอนนี้ฮะ
นี่สำหรับคนรักกาแฟนะครับก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่พินด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวีเซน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 ทีวี。